สวัสดีค่ะ วันนี้ Sale เอ็มพาชมรถ Luxury สามคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Alphard เครื่องเบนซิน สองจุดห้า hybrid ลูกค้าท่านใดมองหารถ เอ็ม พี วี ค่ะ นั่งสบายๆ ได้ทั้งครอบครัวเลย หรือรถผู้บริหารนะคะ รถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลค่ะ รถเพิ่งครบสัญญาเข้ามานะคะ มาด้วยสีขาวมุกค่ะ ตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ทั้งสามคันเลยนะคะ เซมพาชมรอบคันค่ะ รถยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ด้านท้าย ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆทั่วไปค่ะ ด้านท้ายตรงนี้นะคะ ตอนนี้ที่เสียงเงียบไปนะคะ ตัดเป็น อี วี แล้วค่ะ จะเงียบเลยแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเซมพาชมข้างในนะคะ เบาะด้านหน้านะคะ เบาะคนขับฝั่งคู่หน้าเป็นไฟฟ้าค่ะ เบาะสีครีมนะคะ มีร่องรอยการใช้นิดหน่อยค่ะ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำตัดลายไม้ แอร์อัตโนมัตินะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ นี่แอร์เป่าเป่าเบาะนะคะ เย็นๆเลยค่ะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีระบบ Cruise Control เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ แถวถัดมานะคะ เบาะเป็นสีครีมอย่างตรงนี้เห็นเป็นนี่เลยค่ะ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ค่ะ เบาะไฟฟ้า โอ้ สะอาดเอี่ยมทั้งสองตัวหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตัวกลางนะ พนักพิงขานะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แถวสุดท้ายค่ะ แทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะ ถ้าเราต้องการที่เก็บของสัมภาระเพิ่มนะคะ ปรับเบาะพับเบาะจากด้านหลังได้เลย ประตู บานสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวา ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน เปิดท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดจากตรงนี้ เปิดท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวซื้อเปิด โอ้ อันนี้ <laughs> ซันรูฟค่ะ ขอไป ตรงนี้นะคะ เป็นซันรูฟ โอเค ตรงนี้หลังคาซันรูฟ ก็เปิดท้ายตรงนี้ค่ะ โอเค ไฟฟ้านะคะ เราเปิดจากด้านหลังไม่ได้ มาเปิดข้างหน้านะคะ แล้วก็ เปิดด้วยกุญแจรีโมทค่ะ สามารถพับเบาะนะคะได้เลย ซ้ายขวานะ เราก็จะขึ้นตรงเก็บด้านนี้นะคะ สองฝั่งพับเบาะได้เลย อเนกประสงค์มากๆค่ะ ไฟฟ้านะคะ โอเค คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันค่ะ เราไปต่อกัน คันที่สองค่ะ สีเดียวกันรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะ รอบนี้หมดสัญญามาสามคันค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ กระจกเดิมโตโยต้านะคะ ป้ายภาษีก็จะหมดกันยาหกแปดค่ะ มาดูฝั่งซ้ายกันค่ะ คันนี้รอยน้อยนะคะ โดยรวมรอยน้อย ฝั่งซ้ายค่ะ ยางคันนี้เป็นของโยโกฮาม่าค่ะ สัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นยาง สองสองห้าทับหกศูนย์ นะคะ เป็นแม็ก สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ห้ารู สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เซลพาชมคันแรกดูเลขไมล์กัน เป็นของโยโกฮาม่าเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ เหมือนกันสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ คันนี้ ส่วนคันที่สองเลขไมล์จะอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น รอยนิดหน่อยค่ะ ด้านข้าง ริ้วรอยทั่วไป ไปดูด้านหลังกันค่ะ อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ รถผู้บริหารรถครอบครัวนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่ออกได้ทั้งสองฝั่งเลย เป็นไฟฟ้าด้วย เหมาะมาก ลูกค้าท่านใดมองหารถ เอ็ม พี วี ค่ะ ไม่ต้องซื้อป้ายแดงเลย ล้างขัดสีฉวีวรรณนะคะ ธรรมดาพอเป็นสีขาวมุกอ่ะ เขาจะสีก็จะหมองนิดนึงค่ะ สีนี้ก็สีปราบเซียนนะคะ พอเป็นต้องทำสีนะคะ มาค่ะ คันสุดท้ายคันที่สามค่ะ คันนี้เลขไมล์อ่ะเยอะกว่าเพื่อนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ บอกมีรอยริ้วรอยบ้างค่ะ จะตามการใช้งานนะคะ น้องเลขไมล์คันนี้เยอะสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ ริ้วรอยก็จะมีสเกิร์ตหน้าซ้ายค่ะ ประตูหน้าซ้าย เบาะอาจจะนิดนึงอ่ะ ต้องสปา แล้วก็สเกิร์ตหลังซ้ายค่ะ ฝาปิดท้ายนิดหน่อยนะตรงนี้ ก็สเกิร์ตขวาค่ะ แตกต่างกันไปนะคะ เรามาดูคันที่สามดูยางกันค่ะ ของโยโกฮาม่าเช่นเดียวกันนะคะ ยางเป็นสัปดาห์ที่ สิบห้าค่ะ สัปดาห์ที่สิบห้า ปียี่สิบสี่ค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ทั้งสามคันนี้ ราคา วันนี้วันพุธนะคะเซมว่าไม่ภายในสัปดาห์นี้ ก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะคะ ได้ราคาแล้วเซเอ็มจะแจ้งใต้โพสต์นะคะ คันนี้อ่ะ สองเจ็ดหนึ่งห้า เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันค่ะ และคันนี้ สองเจ็ดสองสองนะคะ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันค่ะ และคันสุดท้ายคันที่สามนะคะ สองเจ็ดหนึ่งหก เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นค่ะ หากได้ราคาแล้วเซเอ็ม แจ้งใต้โพสต์กริ้งกลางหากันได้เลยนะคะ นี่ยังไม่ได้เก็บงานขัดเคลือบสีฉวีวรรณค่ะ รุ่นเดียวกันแบบเดียวกันนะคะ Toyota Alphard สองจุดห้า Hybrid ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า อยากดูรูปรถเพิ่มเติม แอดไลน์ได้เลยค่ะ ไปตรงจุดสามจุดนะคะ กดเพิ่มเติมได้เลย โอเคค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าพาชมทีเดียวกันสามคันเลยค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ